สวัสดีครับ ผมหมวด เค ที เอ็ม ครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไข่มอเตอร์เซล วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Mitsubishi Xpander ใหม่นะครับ เป็นตัว GT ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเป็นตัว Model Change นั่นเองนะฮะ จะเรียกว่า Big Minor Change ก็ได้ หรือว่าจะเรียกเป็น Model Change ก็ได้ เพราะว่าทั้งเกียร์ ทั้งช่วงล่าง ทั้งดีไซน์หลาย ๆ อย่างเนี่ย ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะฮะต่างๆนะครับ หน้าตาที่มันดูดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ภายในที่มันมีวัสดุที่ดูดีมากๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาบอกแคมเปญด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเกี่ยวกับการออกแบบใหม่ของรุ่น Xpander GT ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่ของแต่งกันว่าคันนี้นะครับแต่งอะไรไปบ้างและได้โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเน้นเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งของแถมที่ผมแถมให้กับลูกค้านั่นเองนะฮะอ่ะโอเคนะครับ อย่ารอช้า เพราะว่าผมหายหน้าหายตาไปนานมากๆนะครับ เพราะว่ารถไม่มีให้รีวิวเลยนะฮะวันนี้ผมกลับมาก็คิดถึงแฟนเพจทุกคนนะครับ เราไปเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ สังเกตจากด้านหน้าในรุ่น Xpander GT ใหม่นะครับ model year ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะฮะ จะเป็นสีดำอมเทาแบบเมทัลลิกนะครับ กระจังหน้าจะเป็น สอง ชิ้นแบบนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะฮะ ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ดีไซน์ฝากระโปรงใหม่นะครับผม แล้วก็ผมก็ติดตั้งโลโก้ Xpander ให้กับลูกค้าไปด้วยนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับยังเป็น Crystal Light แบบ แอล อี ดี อยู่นะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนจากด้านหน้าไปเลยก็คือรูปลักษณ์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Shield ที่มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ รถหน้าตาดีขึ้นนะครับ ดูทันสมัยมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือรูปลักษณ์นะครับ ต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ของไฟหน้านะครับ เปลี่ยนนะครับ โคมดูใหญ่มากขึ้น เป็น T-shape นะฮะเขาเรียกว่า T-shape นะครับ ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกรอบของตัวไฟเลยนะฮะ เราจะไม่ได้ใช้เป็นพลาสติกครอบเข้าไปนะฮะ รูปลักษณ์ของไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลย แต่ในการทำงานของไฟหน้านะครับ ก็ยังเป็นแบบ Multi Reflector อยู่นะครับผมยังไม่ใช่ แอล อี ดี และก็ยังไม่ใช่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ยังเป็นหัวไฟแบบฮาโลเจนแบบ Multi Reflector อยู่นะครับ มาพูดถึงไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้ดูเหมาะสมมากขึ้น ให้มันเหมาะกับรูปโฉมด้านหน้ารถ ให้มันดูแมทกันนะฮะ ก็พูดโดยรวมแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยดูดีมากขึ้นนะฮะ ดูสวยงามแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ แต่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับเปลี่ยนจากเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ เป็น ซี วี ที นั่นเองนะฮะ โอเค ด้านหน้าและเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะฮะ ด้านข้างเดี๋ยวผมให้ดูจากมุมกว้างๆเลย ด้านข้างรูปลักษณ์ต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนก็คือขนาดของล้อนะครับผม ล้อมีการปรับเปลี่ยนจากขอบ สิบหก มาเป็นขอบ สิบเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนในลวดลายของล้อแม็กไปด้วยนะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ ลายใบพัดนะครับ สวยงามลงตัวและดูสปอร์ตมากๆนะฮะ จากยางเดิมที่เคยใส่เป็นดันลอปตัวนี้เน้นนุ่มมากขึ้นนะครับ เน้นเป็นครอบครัวมากขึ้น ก็จะรัดด้วยยาง Bridgestone นั่นเองนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ขนาดความสูงนะครับ พื้นถึงใต้ท้องเนี่ยก็มีความสูงมากขึ้นนะครับ ดูโปร่งมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คทั้งสี่ต้นนะครับ ให้ดูใหญ่มากขึ้นนะครับ มีความหนึบแล้วก็มีความนุ่มนวลอยู่ในตัวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเซ็ตมาดีมากๆ ทำการตลาดมาดีสุดๆเลยนะครับ ในรุ่น Xpander GT รุ่นนี้นะครับผม โอเค ด้านข้างนะครับ สิ่งที่ผมแถมให้กับลูกค้าก็จะมีเบ้ารองมือเปิดลาย Kevlar นะครับผม ฟิล์มรอบคันนะฮะ แล้วก็กันสาดตัวนี้คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ผมแถมให้นะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาในช่วงของตัวประตูนะครับ เราก็แถม scuff plate ให้ลูกค้าด้วยทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ scuff plate จะเป็นเลสแบบนี้เลยนะ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับผม อ่ะ โอเคนะฮะ ด้านข้างประมาณนี้ มาพูดถึงจุดขายด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังมีการปรับเปลี่ยนและดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประตูท้ายนะครับ ที่มีการออกแบบมาใหม่นะครับ รวมไปถึงไฟท้ายด้วย ไฟท้ายดูมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้นนะครับ ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ไฟทับทิมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนจากแนวนอนก็ให้มาเป็นแนวตั้ง เพราะว่าให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวกันกระแทกด้านท้ายก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนแบบใหม่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นผมแถมประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor ให้ด้วย แต่ตอนที่ผมกำลังรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ ประตูท้ายยังประตูท้ายไฟฟ้ายังไม่ได้ติดตั้งให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ เดี๋ยววันไหนผมติด เดี๋ยววันไหนนะครับผมติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยผมจะมารีวิวให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้เรามาดูแคมเปญที่ผมแถมให้กับลูกค้าก่อนดีกว่านะฮะ อ่ะ โอเคนะครับพอเราเปิดประตูด้านท้ายออกมานะครับเราก็จะเจอภายในห้องโดยสารนะครับภายในห้องโดยสารที่ผมแถมให้กับลูกค้าก็จะมี ถาดท้ายรองสัมภาระ อย่างเดียวเลยที่ผมแถมให้ภายในห้องโดยสารนะครับเพราะว่าภายในห้องโดยสารมีอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานครบครันอยู่แล้วนะครับแต่จุดขายของ Xpander ใหม่นะครับที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งด้วยนะครับตัวนี้เลยที่ผมชี้นี่เลยนะครับแล้วก็ ห้องโดยสารนะครับ แอร์ตอนที่สองของห้องโดยสารก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับให้ดูดีมีการดีไซน์ให้ดูดีมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งแอร์เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ โฟร์ แอร์ แล้วนะครับเป็นแอร์เต็มรูปแบบเพราะว่ามีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่บนเพดานด้วยนะครับนี่ดูดีมากๆนะครับ โอเค สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องส่องภาพเวลาถอยให้เหมือนเดิมนะครับแต่ที่ผมแถมให้ก็คือจะเป็นระบบเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับผมแถมให้ทั้งหมดสองจุดนะครับสีขาวที่ผมชี้ให้ดูนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะที่ผมชี้ให้นะครับเป็นระบบกะระยะถอยจอดนะครับแถมให้กับลูกค้าไปนั่นเอง แล้วผมให้ดูรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันด้านนี้กันบ้างนะครับถ้าดูเผินๆเนี่ยถ้าผมจับแผนกล้อง ด้านข้างสำหรับตัว New Xpander นะครับจะรู้ว่าตัวมิติตัวถังเนี่ยยังคงเส้นเหมือนเดิมแล้วก็รูปลักษณ์ยังเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เปลี่ยน รูปแบบไปแบบว่าอย่างชัดเจนเลยก็คือด้านหน้ากับด้านท้ายแล้วก็ภายในห้องโดยสารที่จะมีวัสดุนะครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะโอเคสำหรับรอบคันก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารนะครับผมแถมอะไรไปบ้างแล้วก็ทาง Mitsubishi เนี่ยมีการ minor change ใหม่ อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับผม สำหรับภายในห้องโดยสารตัว New Xpander นะครับ เรามาดูห้องโดยสารตอนที่สองกันก่อนนะครับ ห้องโดยสารตอนที่สองเริ่มจากประตูเลยนะครับ ประตูนะฮะมีการบรุนุ่มด้วยหนังสังเคราะห์เป็นสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เย็บจริงนะครับนี่นะฮะเป็น soft touch ด้วยนะครับ ดีไซน์ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ด้านใน นะครับเรามาดูด้านในนิดนึง ด้านในนะครับสิ่งที่แตกต่างเลยนะ ก็คือจะมีที่พักแขนจากโรงงานให้กับลูกค้ามาเลยนะครับผมแล้วก็ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดสิบนิ้วด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถที่ผมแถมให้กับลูกค้านั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่าด้านนี้อาจจะยังมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าพร้อมกันนะครับอึ๊บอ่ะโอเค มาพูดถึงด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากๆนะ ในส่วนของตัว ที่ minor change เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะเรียก minor change หรือว่าเป็น new model เดียอ่ะถือว่าเข้าใจเพราะถือว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับ ถ้าผมจะพูด minor change หรือว่าจะเป็น new model change ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือความหมายก็คือว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอร์นิดนึงนะครับแอร์มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะจากมือหมุนนะครับจากรุ่นเก่าเป็นมือหมุนตัวนี้ก็จะเป็นแบบแอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ หน้าตาดีขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มกดแบบนี้นะฮะโอเคมี ดูดีมากขึ้นนะครับผม มี เอ ซี มีโหมด แล้วก็มี Max Cool ด้วยนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้าอะไรต่างๆนะครับ มีและยังมีระบบฮีเตอร์ด้วยนะครับ สีแดงคือฮีเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างคืออุณหภูมิความเย็นนั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะเปิดนะฮะง่ายๆนะครับ ดันพัดลมขึ้นไปนะครับ เอ ซี แสดง บนหน้าจอแสดงว่า แอร์ทำงานนะครับ รวมถึงคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยยังทำงานนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมนะครับ ปรับเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ พัดลมอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็อุณหภูมิความเย็นอยู่ด้านขวามือนะครับ รุ่นนี้ที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ นอกจากแอร์ที่มันเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ระบบ เบรกมือนะครับ ยังเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ auto brake hold ด้วย ให้มาครบจบในที่เดียวจริงๆนะครับ นอกเหนือจากตรงนี้นะฮะ ยังสายตาเรายังไม่ละจากพื้นที่ระบบระหว่างตัว T-zone ตรงนี้นะครับผม สิ่งที่ เพิ่มเติมในรุ่นนี้ก็ยังมีตัว จ่ายไฟสำรองนะครับ หรือว่าตัวเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาก็ติดตั้งมาให้ จากโรงงานนะครับผม หน้าจออย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับ แต่อย่าแต่ไม่ใช่หน้าจอ Android นะครับ ตัวนี้ไม่มีระบบ Android ให้นะครับ ไม่มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆ แต่สามารถก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เช่นกันนะครับ แต่ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเอง แล้วก็มาพูดถึง พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับ มีการดีไซน์ใหม่ ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ ของรุ่นเดิมไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น รูปแบบเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของพวงมาลัยนะฮะก็ดูดี มากกว่าเดิมนะครับ แต่ระบบการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายและระบบ cruise control ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะโดยรวมๆแล้วนะครับ แดชบอร์ดด้านหน้าดูดีกว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะนะครับ ราคา ก็ไม่สูงมากนะครับ ในส่วนของราคารุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคานะครับ ราคารุ่นนี้นะครับ แตกต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับ จากรุ่นเดิมราคา แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่มารุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าสีขาวเพิ่มหมื่นหนึ่งเป็นราคา เก้าแสนห้าพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าได้ไปนะครับ ผมจะทิ้ง อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เบื้องต้นจะได้ไปได้ประกันภัยชั้นหนึ่ง ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง อีก มากมายเลยนะครับ ก็ของแถมเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณเกือบ สามสิบ รายการนะครับผมดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ กรณีดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบโปรโมชั่นแคมเปญแล้วก็ชอบในรูปลักษณ์ของรถยนต์ mitsubishi xpander รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามา ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ พร้อมกับเบอร์โทรเพื่อทำการติดต่อกันนะฮะด้านล่างคลิปนี้เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดโคราช ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องการอัปเดตติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะฮะผมหมวด เค ที เอ็ม ก็ขออนุญาต ลาผู้ชม ทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ